ในรถยามาฮ่าสายพานนะครับ Mio Nouvo Fino ตัวคาบูนะครับ เวลา ตั้งขาคู่ แล้วเราไปโยก จับท้ายหรือไปจับตัวรถโยกซ้ายโยกขวามันจะให้ตัวได้หรือเวลาวิ่งแล้วมีเสียงดังนะครับ ที่โครง รู้สึกว่าช่วงที่เรานั่งกับช่วงตัวรถเนี่ย บางคันเอียงไปคนละทางนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ คิดกันว่าเป็นที่ บูชแท่นเครื่องตัวล่างหลวม บูชยางด้านบนแตก ซึ่ง2ตัวเนี้ย ไม่เท่าไหร่นะครับต่อให้มันแตกให้มันบวมได้ก็ มันจะไม่โยกเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่จุดที่มัน โยกเยอะจริงๆคือลูกปืนแท่นเครื่องนะครับ มันจะมีลูกปืนฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วก็จะมีบูชกลาง ลักษณะคล้ายๆลูกปืน ดุมล้อนะครับดุมล้อหน้าดุมล้อหลังรถ เรานี่แหละนะครับ ลูกปืนตัวนี้มันโยกได้หลวมได้นะครับ มันก็จะทำให้คอนไปมาได้ ทีนี้เวลาเราโยกนะครับ ขาตั้งคู่ขึ้นไว้ แล้วโยกที่โครงรถแล้วมันโยกได้เนี่ย นั่นนะครับ ให้สังเกตดูส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ ตัว ลูกปืน นี่ครับ โยกได้นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยครับ ชัดเจนนะครับ คือแล้วเวลาประกอบเข้าไปเนี่ย มันจะยิ่ง ชัดเลยถ้าเรา ตั้งขาคู่เราจับรถโยกเนี่ย คือถ้าโยกสองข้างรวมสองข้างนี่ก็ แน่นอนนะครับ เป็นที่ลูกปืน ส่วนบูช ตัวนี้ถ้ามีแตกมีฉีกมีขาดก็ เปลี่ยนได้นะครับ แต่ไอที่โยกเนี่ย มันไม่ได้มีแค่2ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอเลยคือตัวลูกปืนนี่นะครับลูกปืนซ้ายขวานี้นะครับ ลูกปืนแท่นเครื่องตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับหาเหล็กส่งที่มันพอดีกับบูชในนะครับ แล้วเราก็ตีส่งเข้าไปเลย เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะ ออกไปเองนะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่แท่นเครื่องมันโยกมันหลวม ก็เหมือน ลูกปืนล้อ ที่ดุมเรานี่แหละ ที่ดุมล้อเราเนี่ยครับมันโยกได้เห็นไหม เวลาตกหลุมเนี่ยดังกึกกักได้ เวลาเราตั้งขาตั้งคู่ โยกตัวรถตัวรถทำไมมันโยกได้นะครับ ความจริงแล้วเป็นที่ลูกปืนนะครับ ส่วนตัวบูชโยกได้นิดหน่อยนะครับ มันจะให้ตัวคนละแบบนะครับ ตัวนี้ให้ตัวแบบหลวมๆนะครับ แต่ชุดบูชเนี่ยมันจะเป็นยืดหยุ่นนะเพราะมันเป็นยาง ตีไปฝั่งนู้นแล้วก็ ตีมาฝั่งนี้นะครับ สลับทางกัน เวลาต่อเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ หา บูชหาเหล็กส่งที่มัน ยันแล้วพอดีพวกลูกบล็อกพวก อุปกรณ์ที่มันสามารถ พอดีนะครับวงนอกวงใน ก็ตีออก นี่ที่โยกได้ที่หลวมได้ไม่ได้มีแค่ บูชแท่นเครื่องนะครับ ลูกปืนก็พังได้นะครับ ดูให้ครบตรวจให้ครบ นี่โยก หลวมมาก ตัวนี้คือแกนกลางมันนะครับ ต่อเข้าไปก่อน ลูกปืน ฝั่งนู้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาแกนกลางเข้าไป แล้วก็มาต่อปิดฝั่งนี้